สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> น่าเพิ่งตื่นมานะคะเนี่ยเพิ่งนอนกลางวันเสร็จนะคะ โอเค วันนี้นะคะกิฟจะมารีวิว กันแดดนะคะที่มีส่วนผสมของรองพื้นนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่นะคะที่ไม่ค่อยจะ แต่งหน้ามากแล้วก็เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็แค่ลงกันแดดแล้วก็แป้งอะไรแบบนี้เหมือนกิฟนะคะ ในทุกๆวันนะคะโอเคเข้าเรื่องเลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะกิฟจะมาลงตัวบำรุงก่อนนะ อ๋อลืมบอกไปนะคะวันนี้นะกิฟจะมารีวิวตัวนี้เว้ย Cute Press UV Expert Protection นะคะ White and Matte นะคะกล่องแบบนี้สีเนื้อแบบนี้นะคะ มันก็จะมีประมาณ 3-4 เบอร์นะเท่าที่ดูในเคาน์เตอร์นะคะกิฟก็เลือกเบอร์ที่มันเป็นเกี่ยวกับ ผิว เป็นเบอร์แบบผิวสีเนื้อค่ะ natural นะคะตัวนี้ นี่นะคะ นี่คือขนาดของแพ็กเกจนะคะ นี่ก็อยู่ที่40 ml นะคะราคาก็ประมาณ400กว่าบาทนิดๆหรือว่า400กว่าบาทนิดๆหรือว่า300โอ้ยจะไม่ได้แล้วอ่ะคือเราได้โปรโมชั่นเพราะว่าวันนั้นน่ะ เราไม่ค่อยใช้เครื่องสำอางของ Cute Press เนาะพอเราสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บแล้วเขาก็มีส่วนลดให้ทันทีนะคะ ก่อนอื่นนะกิ๊บจะมาลง ครีมบำรุงตัวนี้ก่อน กิ๊บเลือกใช้ครีมบำรุง Hya Intensive Whitening นะคะของกิฟฟารีนนะคะ เดี๋ยวจะมาลงครีมบำรุงก่อนนะ หน้าเราก็จะมี รอยสิวหน่อยนะคะเพราะว่า เราเพิ่งไปกดสิวมา จะมีรอยสิวหน่อยนะ ขนตาเราก็จะฟูเด้งหน่อยนะคะเพราะว่าเราไปต่อมา <laughs> ต่อขนตานะคะ ใครที่แบบอยากหน้าคม อยากตื่นมาแล้วแบบมีขนตาฟูเด้งนะคะก็ไปต่อขนตาได้นะก็ไม่แพงนะ700 บาทต่อเดือนอะ
มันอาจจะอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์กว่านะคะแล้วก็ไปเติมทีก็300-400-500อย่างเงี้ยแล้วแต่ร้านที่กิ๊บไปที่อยู่มุกดาหารนะคะจะเริ่มต้นที่400 บาทนะคะถ้าเราไปเติมเพิ่มแต่อันนี้จริงอ่ะไม่แนะนำให้เติมเพิ่มนะทำขนตา ถ้ามันหลุดอ่ะหลุดเยอะๆอ่ะต่อใหม่เลยค่ะ
พอเติมเพิ่มอ่ะ ทุกครั้งที่เราต่อขนตาแล้วไปเติมเพิ่มซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะร่วงเร็วอ่ะแนะนำว่า ถอนใหม่แล้วก็ ถอดใหม่แล้วก็ต่อใหม่เลยโอเคเดี๋ยวเราลงครีมลงเสร็จนะคะหมายว่าด้วยเรื่องกันแดด Cute Press ตัวนี้นะคะความชอบเลยก็คือตอนนั้นน่ะเราอ่ะจะหากันแดดตัวใหม่ใช้เว้ยแล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะใช้อะไรเนาะด้วยความเป็น ด้วย <laughs> ความที่แบบไม่รู้อะไรเลยไงก็ search Google ก็ไปหาแบบ ก็พิมพ์คำว่าหากันแดดที่มีส่วนผสมของรองพื้นราคาเบาๆอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นตัวนี้มาก็มีหลายเว็บมากเลยที่แบบว่าอยู่ในพันทิปเอยหรืออยู่ในเว็บเครื่องสำอางแนะนำเครื่องสำอางต่างๆก็มันก็จะมีตัวนี้ติดโผล่มาแล้วเราก็เลือกว่า ตัวนี้แหละแถวบ้านเรามีเคาน์เตอร์มันก็เลยไปจำมานะคะ เนี่ยหน้ากำลังจะแห้งแล้วเดี๋ยวกี้จะทาให้ดูก่อนนะคะว่าครึ่งหนึ่งที่ทากันแดดลงไปมันจะเป็นยังไงและอีกครึ่งนึงที่ไม่ทามันจะเป็นยังไงคะเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะคะ โอเค วันนี้เว้ยเราไปจัดบูธที่โรงเรียนแล้ว มันมีครอบครัว ผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะ เราไม่ได้สนิทกับเขามากแต่ทีเนี้ยเขาเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาอ่ะพูดกับลูกของเขาว่าเฮ้ยคุณครูคนเนี้ยชื่ออะไร ชื่ออะไรเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า What is the name of this teacher อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเขาอ่ะกับภรรยาเขาอ่ะก็ตอบว่าอ๋อ teacher Gift ครูกิฟอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ตั้งใจฟังอ่ะ เราก็อยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับเราไงเราก็ทำเป็นทำงานไปแล้วก็แบบเขาก็บอกลูกกับเมียเขาว่า she's a good actress แล้วเราก็บอกฮึ good actress ทำไมมาว่าเราเป็น good actress อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเพราะว่าแบบฉันอะ I follow her YouTube channel เว้ยแล้วเราก็แบบ แสดงว่าเขาเป็น subscriber ของเราคือดีใจมากแล้วลูกเขากับเมียเขาก็เลยตกใจแม่เขาก็เลยหัน มาถามว่าครูกิฟทำช่อง YouTube เหรอคะอะไรประมาณเนี้ยเราก็บอกว่าอ๋อทำเล่นเฉยๆค่ะตอนแรกอะทำคลิปเที่ยวทำไปทำมาตอนนี้ก็กลายเป็นรีวิวเครื่องสำอางไปเรื่อยจับอะไรที่บ้านมาก็รีวิวอย่างเงี้ยลูกเขาบอกว่าเอ๊ะครูกิฟเป็นยูทูบเบอร์เหรอหนูอยาก follow หนูอยาก subscribe อย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้บอกเขาไปว่าชื่อช่องเขาชื่ออะไรเขาก็แบบมีกันเดาว่ากิฟเก๋สไลเดอร์เหรอคะอะไรประมาณเนี้ยโอ้ไม่ใช่ คือแบบ เซอร์ไพรส์มากอะที่ได้ยินผู้ปกครองเป็น subscriber ของเราซึ่งเราไม่ได้โปรโมทซึ่งคือเขาไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook เราก็แบบเซอร์ไพรส์จริงๆไม่น่าเวลาเขามารับมาส่งลูกเราเขามองเราแปลกๆเว้ย โอเคน่าได้ที่ละ โอเคนะคะ ก็เวลาทากันแดดของกิฟหรือว่าเวลาทารองพื้นกิฟก็จะใช้นิ้วนะคะกิฟจะไม่ค่อยใช้ฟองน้ำ นิ้วกลาง <laughs> เป็นนิ้วที่คิดว่าสะอาดที่สุดแล้วมึงโอเคข้างนี้นะคะจะทาลงไป ขอโทษนะคะวันนี้บ่นเยอะไปเพิ่งตื่นนอน ไม่ได้นอนตั้งแต่ ตี 2อะหลับตี 2แล้วตื่นตี 4ตื่นตี 4ปุ๊บก็คือแบบ หลับไม่ได้แล้วอะเตรียมตัวอาบน้ำไป จัดบูธอย่างเดียว ไม่ใช่จัดบูธหรอก ไปเฝ้าบูธนะ โอเคเรามาดูนะ จะรูปตามภาษาอังกฤษอะ ทาครั้งเดียวก่อนนะคะ มันมีข้อเสียอยู่นะเว้ยเวลาเราทาลงไปอะเราสังเกตว่าไม่ว่าเราจะทา เป็นซีรั่มหรือว่าเป็น พวกเจลบำรุงหน้าหรือว่า ครีม day cream อะไรเงี้ยนะคะหลังจากทาอีตัว กันแดดตัวนี้ลงไปแล้วอะ มันเป็นขุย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 สักพักหนึ่งแล้วก็แบบได้ลูบๆให้ขุยแล้วมันออกไปแล้วเราค่อยลงแป้งอย่างเงี้ย <coughs> ซึ่งกันแดดตัวเดิมของเราอ่ะมันจะไม่มีขุย โอเคดูนะ สวยไหมคะ คือหน้ากินมีรอยสิวนะเมื่อกี้ไปกดสิวมาวันก่อนแต่ มันก็ได้อยู่นะมันก็เอาอยู่อยู่นะดูนะคะ อันนี้คือหน้าที่ไม่ได้ทานะคะส่วนนี้คือหน้าที่ทาแล้ว ก็จะมีความฉ่ำหน่อยนะ โอเคเราจะมาทากันทั้งหน้าเลยนะ คือชอบนะเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนแต่งหน้าเบาๆ เราชอบอะไรที่แบบ มันมีความเบาไม่เยอะอ่ะ ถ้าเราจะใส่กัน ถ้าเราจะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลงรองพื้นด้วยอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะคะใช้กันแดดที่มีรองพื้นแบบนี้นะ กิ๊บจะเป็นคนที่ชอบกันแดดที่มีรองพื้น แป้งที่มี กันแดดอะไรแบบเนี้ยหรือแป้งที่เป็น foundation powder อะไรเงี้ยก็กิ๊บชอบเหมือนกัน เหมือนไม่ชอบรองพื้นอะเป็นที่อะไรไม่รู้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จก็จะไปสอนพิเศษต่อแล้วคิว5 โมง ชีวิตวุ่นวายมีคนเคยบอกว่าไทม์ไลน์มึงแบบโคตรยุ่งมากเลยกิ๊บอะไรเงี้ย ใช่ค่ะหาตังค์เก็บ ทำงาน7 วัน โอเคนี่เห็นไหมมันจะเป็นขุยนิดๆอันนี้คือไม่ได้อวยนะ มันเกิดขึ้นจริงไงเว้ย ใช่ ได้ไหมคะ ได้ไหม <laughs> ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับการรีวิว กันแดดที่มีเนื้อรองพื้นนะคะของ Cute Press นะคะ ไปตามกันได้นะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ คือซื้ออะไรมาใหม่ๆกิฟก็จะรีวิวลงช่องของกิฟตลอดเพราะว่ากิฟอยากให้มีคลิปเยอะๆ ก็ทำเรื่อยๆทำเล่นๆไป ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามกิฟอยู่ที่ 204 คนแล้ว thank you มากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย ดูนะ